สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจสถานที่ที่น่าสนใจใกล้ MRT สามยอดนะคะ คือเราว่าแถวนั้นน่ะน่าสนใจเพราะว่ามีที่เที่ยวหลายแนวมากเลย วัดก็มี ร้านอาหารก็มี คาเฟ่ก็มี ตลาดก็มี สตรีทฟู้ดก็มี สวนสาธารณะก็มี พิพิธภัณฑ์ก็มี อาร์ตแกลเลอรี่ก็มี วันนี้เราก็เลยจะพาไปดู สิบ จุดที่น่าสนใจใกล้ MRT สามยอดนะคะ แต่ว่าที่เราจะไปวันนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งวัดนะ คือมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งของสามยอดอะที่เป็นแบบสะพานเหล็กเป็นคลองโอ่งอ่างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะไม่ได้ไปฝั่งนั้น เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง คือแถวนั้นมีแบบที่ที่น่าสนใจเยอะมากจริงๆ เราอาจจะได้ทำแบบภาคสองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คือแบบที่ที่จะพาไปวันนี้เป็นแค่แบบส่วนน้อยนิดเดียวเองอะของสถานที่ที่แบบน่าสนใจแถวนั้นทั้งหมดอะ
อ่ะดูที่เที่ยวเยอะขนาดไหนให้ป้ายบอก สถานีนี้ด้านบนจะไม่ได้เชื่อมกันเหมือนสถานีอื่นนะคะ ต้องดูทางออกดีๆ วันนี้เราออกทางออกที่สาม ป้ายบอกว่าเลี้ยวขวาเลยจ้า จุดแรกของเราวันนี้ก็คือออนล๊อคหยุ่น เป็นร้านอาหารเช้าที่เปิดมากว่า เก้าสิบ ปี นี่เพิ่งแปดโมงเช้าคนมารอคิวเต็มเลย อันนี้ไข่หนึ่งท็อปปิ้งสอง ห้าสิบห้าบาท อิ่มแล้วเดินไปจุดที่สองต่อ แถวนี้มีร้านขายอาหารเช้าเยอะมากเลยตลอดทาง เข้ามาที่ถนนราชบพิตร แล้วเข้าซอยเทสาอยู่ด้านขวามือนะคะ ก็จะเจอจุดที่สอง นั่นก็คือตลาดตรอกหม้อ เป็นตลาดเช้าขายตั้งแต่ประมาณตีห้าถึงสิบโมง มีทุกอย่างเลยค่ะ ของสดของกินเล่นของพร้อมทาน เราว่าแถวเนี้ยของขายตอนเช้าเยอะเพราะว่ามีสวนแล้วก็มีวัดเยอะ เดินกลับออกทางเดิมเมื่อกี้จะมีประตูสีขาวๆอยู่นั่นก็คือจุดที่สามค่ะ
จุดที่สามก็คือวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดนะคะ ช่วงนี้วัดสุทัศน์ดังมากเลยเรื่องขอขมากรรมกับหลวงพ่อกลักฝิ่น ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ด้วยเลยแล้วกัน ก็ซื้อชุดดอกไม้ธูปเทียนห้าสิบบาท แล้วก็เอาเงินใส่ตะกร้าห้าบาทนะคะ จุดธูปเทียนเสร็จแล้วก็มานั่งไหว้เขาจะมีบทสวดให้สี่หน้าใหญ่เลย พอเสร็จแล้วก็เอาดอกไม้กับเงินห้าบาทไปถวายข้างใน
จุดที่สี่เสาชิงช้า
ถัดจากเสาชิงช้าก็จะเป็นลานคนเมืองค่ะ
ข้างหลังเราตรงนี้เป็นโบสถ์พราหมณ์นะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างในเราก็จะผ่านไปเลยนะ จุดที่ห้าบ้านขนมปังขิง
เดินมาอีกนิดเดียวเข้ามาในซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ก็จะเจอคาเฟ่เล็กๆ สไตล์คลาสสิกย้อนยุค มีสองชั้นนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีขนมไทยด้วย ขนมไทยเนี่ยเขาจะทำเป็นชุดสวยงามน่ารักเหมือนชุด afternoon tea อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เรามาคนเดียวก็เลยไม่ได้กินนะคะ กินแค่ชีสพายหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ที่นี่เขามีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะ ราคาก็ตามนี้เลย ระหว่างทางไปจุดถัดไปเราก็จะเจอศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นร้านนมชื่อดังมนนมสด แต่ว่ามนเนี่ยจะเปิดบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิด แถวนี้มีที่จอดรถด้วยนะ ชั่วโมงละสี่สิบบาท
จุดที่หก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ข้างหลังเราเป็นหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนะคะ แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงจะเป็นนิทัศน์รัตนโกสินทร์ คือปกติเราจะไม่ใช่แบบคนที่แบบชอบเที่ยวแนวพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะแบบแวะเข้าไปในหอศิลป์ร่วมสมัยนิดนึง ไปลองดูว่ามีอะไรบ้างไหนๆก็มาแล้ว แต่ว่านิทัศน์รัตนโกสินทร์ตอนนี้คือเขาวันที่เรามาเขาปิดปรับปรุงอยู่ก็อาจจะไม่ได้ไปนะคะ
หนีร้อนมาพึ่งเย็นกันหน่อย วันนี้ไม่มีงานอีเวนต์อะไรนะคะ ก็เลยขึ้นมาที่ชั้นสาม เป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน ก็เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเรา ไปต่อกันดีกว่า เห็นชื่อก็รู้เลยใช่ไหมว่าจุดถัดไปคือที่ไหน เดินเข้ามาในตรอกวัดราชนัดดาจะเป็นซอยเล็กๆแคบๆนะคะ ถ้าใครมาคนเดียวแล้วกลัวจะเดินอ้อมไปทางถนนใหญ่ก็ได้
จุดที่เจ็ด วัดราชนัดดา
ที่นี่มี loha prasาทที่สวยงามมาก เป็น loha prasาทหลังที่สามของโลก ด้านบนสุดจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ข้ามถนนมาก็จะถึงจุดถัดไปของเราเลยค่ะ
จุดที่แปด ป้อมมหากาฬ มาตอนกลางวันร้อนมากค่ะ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ที่นี่เคยจัดงานตอนกลางคืนเปิดไฟสวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ ไปจุดต่อไปเลยละกัน
จุดที่เก้า ผัดไทยประตูผี
เดินต่อมาอีกนิดเดียวค่ะ ใกล้กันมาก ร้านผัดไทยชื่อดังเปิดมานานกว่า แปดสิบ ปี วันนี้มาตอนกลางวันคนไม่เยอะนะคะ เรากินเมนูผัดไทยมันกุ้ง ราคา หนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ใกล้ๆกันจะมีร้านดังอีกร้านหนึ่งนั่นก็คือร้าน je fai ไข่เจียวปู แต่ว่าวันนี้ je fai ไม่เปิดนะคะ อิ่มแล้วก็ไปเช็คอินจุดสุดท้ายกันเลย
จุดที่สิบ วัดสระเกศ
วัดสระเกศบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าภูเขาทองน่าจะคุ้นหูกันมากกว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ซอสปรุงรสนะ วัดนี้มีชุดไทยให้เช่าด้วยนะ เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน บางจุดก็ร้อนแต่ว่าบางจุดมีร่มเงาก็ไม่ค่อยร้อน ได้ยินมาว่าถ้าใครอยากขายอสังหาเนี่ยให้เอาโฉนดมาขอพรที่นี่
เหมาะพอดี ไม่ใช่เป็นอาหารประเภทที่ สิ่งของที่จะนำไปถวาย
วันที่เรามาเป็นช่วงที่เขากำลังบูรณะนะคะ ด้านบนสุดปิดก็เลยไม่ได้ขึ้นไป ด้านล่างมีถ้ำด้วยสวยงาม ครบแล้วค่ะกับ สิบ จุดเช็คอินของเราในวันนี้แต่ละที่ห่างกันไม่ไกลเลย เหนื่อยแต่ว่าสนุกมาก ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ